อีกหนึ่งคำถามคุณพิมพาค่ะถามมาว่าอย่างกรณีการทำหมันสุนัขและแมวก่อนวัยเจริญพันธุ์เนี่ยสามารถลดการเกิดเนื้องอกที่เต้านมได้หรือไม่คะคุณหมอ
อ๋อจริงๆแล้วไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวอ๋อค่ะ
ไม่เกี่ยวกันก็คือ โอเค ถ้าเราทำหมันตอนที่หลังจากที่เขาเป็นสัตว์แล้วประมาณ1 เดือน
ค่ะ
หรือประมาณ1 อาทิตย์ โอกาสที่เกิดมะเร็งเต้านมเกิดน้อยมาก
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเราไปทำมันตอนแก่คือเกิดเป็นก้อนไอ้ที่เต้านมแล้วเนี่ย
ค่ะ
บางครั้งเวลาผ่าออกแล้วเอาตอนเขาแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะดูว่า ก้อนพวกนี้ใหญ่ขึ้นไหมถ้าก้อนไม่ใหญ่ขึ้นโอเคแสดงว่าจบ
ค่ะ อ๋อ
แต่ถ้าก้อนใหญ่ขึ้น ต้องมาเลาะไอ้มะเร็งเต้านมพวกนี้ออกอีก
อืม
นะครับ
ได้ค่ะ
นะเพราะจริงๆแล้วการตอนเนี่ยก็แก้ปัญหาเรื่องมะเร็งเต้านมแก้ปัญหาเรื่องท้องเทียม นะครับแก้ปัญหาเรื่องมดลูกอักเสบ
ค่ะ อืม
นะครับมันแก้ได้หลายจุดเลยนะครับแล้วก็ในบ้านก็ไม่เลอะเทอะสกปรกนะครับ
อืม ค่ะนะคะ